ครับ สวัสดีครับ ที่นี่ Banna Garage นะครับ วันนี้มีวัยรุ่น Xadv เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ นำโช้คมา setting ใหม่นะฮะพอดีไปใส่ Yss มานะใส่ก็ ร้านเขาก็สักแต่ใส่ให้จริงๆนะแล้วก็ไม่มีการ setting ที่ ให้ถูกกับสไตล์การขับขี่นะ การปรับ preload นะครับ ค่า sag นะ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ผิดเพี้ยนไปหมดนะฮะทำให้ขี่แล้วรู้สึกว่ายังไม่ประทับใจ ซึ่งจริงๆแล้ว ชุดนี้ก็น่าจะจบได้นะครับสำหรับคนที่มีงบ ในระดับแค่นี้นะฮะ ของพวกนี้ก็ดีตามงบนะครับ แล้วอันนี้ก็จะทำการ เช็คผ้าเบรกจานเบรกนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับผ้าเบรกที่แนะนำก็จะเป็น Brembo นะครับ Brembo เนื้อ Sinter นะครับ วันนี้ก็จะเป็นชุดจบนะครับ ใส่ตัวอื่นก็จะจะคาใจจะเบรกแล้วจะรู้สึก ไม่ประทับใจนะครับ อย่างตัวเนี้ยเนี่ยเจ้าของก็เพิ่งเปลี่ยนมานะ จริงๆก็ยังไม่ถึงขนาดว่าหมดหรอกแต่ว่าเบรกมาแล้วคนดูสีของจานนะครับ นี่คือรอย รอยไหม้นะครับ รอยไหม้แล้วก็กินกินจานเบรกด้วยนะครับ เนี่ยผมว่าถ้าบางอีกนิดนึงนี่น่าจะได้เปลี่ยนผ้าเบรกแล้วนะ วิธีการเช็ค เช็ค เอ่อเปลี่ยนจานเบรกนะไม่ใช่เปลี่ยนผ้าเบรกถ้าถ้าเป็น มันจะมีวิธีการเช็คอยู่นะครับ มันจะต้องดูว่า minimum ของจานใบนี้เขากำหนดอยู่ที่ความหนาอยู่ที่เท่าไหร่ ต้องดูที่เนื้อจาน เขาจะมีพิมพ์บอกไว้นะครับ โดยใช้เวอร์เนียวัดอีกทีหนึ่ง นะครับสำหรับไม่ใช่สายช่างนะอันนี้ก็เป็นคือเวอร์เนียนะฮะเป็นสำหรับการวัดค่าความหนา นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการตรวจเช็คให้กับลูกค้านะครับ ล้างปั๊มเบรกเราก็จะติดตั้งผ้าเบรกเข้าไปนะครับ หน้าสองหลังหนึ่ง นะครับ ป้ายลงมือทำงาน นี่ก็เป็นผ้าเบรกนะครับ Brembo Sinter นะครับ ตรงรุ่นนะครับ ใส่กับ Xadv ได้ Africa Twin ได้นะครับ ล้างแล้วก็ติดตั้งผ้าเบรกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการทาน้ำยากันคลาย สีแดงนะครับ ทำความสะอาดก่อนเลยนะฮะ เพราะฝุ่นเยอะมากเลยนะฮะทำให้ลูกสูบเนี่ย ติดได้นะครับ นี่นะครับ ไปติดตั้งร้านแบบมั่วๆมานะครับ แผ่นชิมผ้าเบรกของเดิมนะครับ ถอดทิ้งเฉยเลยนะครับ นี่ก็เป็นผ้าเบรกนะครับ ด้านซ้าย นะครับ ไม่มีชิมนะฮะ ของด้านซ้ายก็มาตรฐานเดียวกันนะครับ ทาน้ำยากันคายก่อนที่จะติดตั้งเข้าไปนะครับ ข้างหลังก็เป็นผ้าเบรกของ Brembo Sinter เช่นเดียวกันนะครับ เพื่อประสิทธิภาพการเบรกที่ ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการล้างปั๊มก่อนนะครับ เคลอะมาเลยนะฮะผ้าเบรกของเก่านี่ฝุ่นเยอะมากนะฮะ ไม่มีคุณ เรียบร้อยนะครับ เบรกหลัง เราทำการเช็ค sag โช้คหน้าและโช้คหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นชุด Cartridge นะครับของ Yss นะฮะ ก็จะสามารถที่จะปรับ preload ได้นะครับ แล้วก็ปรับ compression ปรับ rebound ได้แบบ full adjust นะครับ อันนี้ก็ ใช้หกเหลี่ยมนะฮะ สามารถที่จะจูนได้ตามความชอบนะครับ ตามความชอบเลย ก็ปรับได้ละเอียดดีนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ลองปรับ ทั้งสองค่านะครับ แล้วก็ปรับจูนโช้คหลังด้วยนะครับ เพราะอันนี้นี่ผมว่าน่าจะเป็นค่ากลางเลย เท่าที่ลองหมุนดูทีแรกสำรวจดูก่อนนะนะ เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเราค่อยให้เจ้าของได้ดูว่าถูกใจ ถูกใจไหมนะครับ ถูกเช็ค sag ถูกต้องไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นกระบอก สำหรับปรับ ค่า compression นะครับ แต่ถ้าพูดถึงให้ผมแนะนำถ้าจะเล่นขนาดนี้นี่ใส่เป็นตัวท็อปไปเลยก็ดีนะ ตัวท็อปมันก็จะสามารถปรับ preload ได้นะ หมุนได้เลย ผมว่าดีนะครับ เป็นไงบ้าง
โอโอเคนะครับเก็บอาการดีกว่าขามาเยอะอยู่
อืม
ไม่แบบดิ้นเข้าขามา
ตอนแรกมันเป็นแบบว่า standard เนี่ย มันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่ะ แล้วสมมติว่าเวลาผม